สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเนื่องจากมีคำถามมานะครับ ถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ว่าอยากจะประมูลรถนะครับ ไปจับรถประมูลนะหรือหารถมือสองถูกใจสักคันหนึ่งเนี้ยครับแต่ก็ดูไม่เป็นนะครับ จะต้องดูอะไรบ้างนะครับนะต้องบอกเลยนะครับว่าหลักๆเนี่ยนะครับต้องดู body ก่อนนะครับนะ body อย่าให้เป็นรอย เป็นยับเป็นอะไรเนี่ยพวกนี้นะครับนะแล้วดูยังไงล่ะ ตามผมมาเลยครับ ครับอันดับแรกนะครับดูนี่นะครับตัวชัสซีนี่นะครับนะจะต้องเป็นรอย ไม่เป็นรอยนะครับ จะต้องไม่ยับไม่อะไรนะครับนะจะต้องเป็นรอยเดิมๆเลยนะครับ ทรงเดิมๆนะ ทรงที่เรียบร้อยคืออย่างนี้นะครับ จะดูรถ ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับนะค่อนข้างจะต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าเดิมๆเขาทรงเป็นยังไง นะ หลายคนไม่ได้บอกนะครับ ว่าดูทรงดูอะไรเนี่ย บางทีมันถ้าเราดูเยอะๆนะครับนะ มันบิดไปสักนิดนึง เราไปถึงเปิดฝากระโปรงปุ๊บเห็นบิดนิดนึง เรารู้เลย นะครับ ว่ามันโอเคมันบิดแล้วนะอันนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับนะ และอีกอย่างนะครับ ถ้าดูง่ายๆเลยนะครับ ดูตามพวกนี้ นะ ดูตามแก้มตามอะไรนะครับนะแต่ตรงนี้ก็เปลี่ยนกันได้ครับนะเพราะส่วนมากรถจะทำมาเขาก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวแก้มเลยก็มีนะครับ ดูหัวน็อตนะดูหัวน็อตว่าไม่ให้เป็นรอยขันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ มันยากนะครับพูดง่ายๆนะฮะ ดูตะเข็บดูอะไรพวกนี้นะครับนะดูตะเข็บข้างประตูนะครับ เปิดอย่างนี้ดูเลยนะครับนะ ดูนะครับ ว่าจะต้องเป็นรอยอาร์คนะไม่เป็นรอยแบบทำเอานะครับนะฮะบางคันเนี่ยมันทำเอานะ ทำเอาก็ ดูพอจะดูออกอยู่นะครับนะแต่จะดูยากนิดนึง นะครับ เนี่ยนะครับ ดูตะเข็บดูรอยอาร์คนะ ดูหน้าดูหลังดูให้หมดเลยครับนะ ดูเป็นเดิมๆมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรอยเรียบๆเงี้ย นะ จะต้องเป็นรอยเรียบๆนี้นะครับ นะ ตามเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยงามสม่ำเสมอ นะครับ เพราะพวกนี้ทำด้วยระบบ การอาร์คด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะใกล้เคียงกันหมด ดูสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะฮะดูให้หมดเลยนะครับดูพวกรอยต่อของตัวถังดูขอบประตูอะไรพวกนี้นะครับนะอย่าให้ มันพูดง่ายระยะห่างสองข้างจะต้องเท่าๆกันนะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนะถ้ามันไม่เท่ากันนี่ก็พิจารณาไว้เลยครับ ตัดทิ้งไปได้เลยนะ แล้วก็ดูตัว body นะครับ ตรงนี้ดูหลายจุดหน่อยนะครับ หลักๆเลยนะครับนะถ้าจะไปประมูลไปตัดรถนะครับนะจะต้องหาข้อมูลรถรุ่นนั้นให้เยอะที่สุดนะครับดูทุกซอกทุกมุมวิธีหาข้อมูลก็คือไม่ยากเลยครับนะไปตามเว็บต่างๆที่เขาขายรถ เช่นพวกเว็บขายดีขายเดออะไรเนี่ยนะครับนะก็ตัวนั้นจะเป็นตัวอย่างในการดูของเราได้นะครับนะก็พยายามดูให้เยอะๆครับดูเปรียบเทียบกันหลายๆคันดูพอดูเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มจำได้นะครับพอเห็นคันนี้มาปุ๊บสมมุติเราดูในรูปนะครับคันนี้มาปุ๊บเฮ้ยไม่ปกติแล้วเว้ยตัดทิ้งเลย <laughs> นะอย่างนั้นแหละครับนะถึงจะได้รถที่ดีนะครับนะแล้วเดี๋ยวมีวิธีดูอีกอย่างก็คือหม้อน้ำ นะครับดูว่าน้ำดันไหมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปให้ดูนะกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ